Ja, nu står den här mitt i vägen för.
อืม อู้ ตรงนี้ก็เยอะ ตรงนู้นด้วย อู้เยมิเก้ เยอะมากค่ะ ดอกใหญ่เหลืองอลามค่ะ อืม ของแท้ของแท้ มีอะไรมาเหยียบมันน่ะ มาค่ะทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน มาเก็บเห็ดกับต้อจ้า มานะคะ เก็บเห็ดกันค่ะ เห็ดมันปูสวีเดนค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆ อืม กวางมาเหยียบแน่ๆเลยเนี่ย ค่ะ ช่วงนี้ต้อก็จะเอาวิดีโอ อัดคลิปลงแฟนเพจด้วยนะคะทุกคนค่ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจต้อหล่าพาเพลินต้อนะคะ เก็บเห็ดมันปูสวีเดนค่ะ ดอกสวยๆงามๆ ถ้าไม่มาเน่าแท้ก็ได้ได้กำหนดเน่าแล้วเนี่ย อ่า มีมือประหลาด โอ้ย ไปเรื่อยๆค่ะ เราสองคนหยุดไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ หยุดไม่ได้ วันนี้ถ้าต้อไม่เข้าป่าสามีต้อก็จะเข้าค่ะ ก็บอกว่าเขาต้องเข้าป่าแล้ว มันต้องเข้าแล้วค่ะ มีความสุขค่ะทุกคนค่ะเข้าป่า วันนี้มีแดด พอเราเข้าป่าก็ครึ้มแล้วเนาะ <laughs> ห้าโมงกว่าแล้ว เห็ดเยอะอยู่เด้อ เห็ดน่ะ ดอกใหญ่ด้วย เวลาไปทำงานก็เหนื่อยเหนื่อยค่ะทุกคน เวลาไปทำงานเหนื่อยเหนื่อย เวลาเขาวิ่งเข้าป่านะ อื้อหือ แข็งแรงมากเลย เก็บกันไปเรื่อยๆค่ะ อืม มันก็สิเริ่มเน่าแล้ว อืม มันเปื่อยนะคะ ได้มื้อละถังสองถังก็โอเคเนาะ เมียถังหนึ่งสามีถังหนึ่ง ก็โอเคละ เป็นการเดินออกกำลังกายสบายๆค่ะ หยอหยอ Du kan plocka älskling. Det är mycket eller? มีค่ะ นี่ที่ขับรถมา ต้องบอกให้สามีหยุด หยุดเดี๋ยวนี้หรอวะเห็นเห็ดค่ะ เห็นเห็ดไออยู่ อยู่ริมถนน นี่ค่ะ มาตรงนี้ดอกใหญ่ๆสวยๆ เรามาเก็บตรงนี้ดีกว่า ริมถนนเหมือนเดิมขับรถ ช่วงนี้เลิกเวลาเลิกงานเราต้องหาเก็บเห็ดริมถนนใกล้ๆป่าใกล้ถนนนะคะ ป่าใกล้ถนน เก็บไปเรื่อยๆ เสียงอึ้งในห้องดังโอกมาหนึ่ง ตาหน่ายแท้ Kan inte upp, eh? Den borta sidan. สวัสดีค่ะ เข้าป่าหลังเลิกงานค่ะ วันนี้เราเข้าป่าหลังเลิกงานเหมือนเดิมค่ะทุกคน มื้อนี้ต่อมาหาดูป่าใหม่ค่ะ จริงๆแล้วป่านี่ต่อบ่เคยเข้ามาจักเทียเลย แต่อยู่ริมทางริมถนนจุดแรกที่ต่อเก็บนะคะ ริมถนนจริงๆ ต่อเคยเก็บแล้วต่อก็สิขับรถเข้าไปในป่าข้างในค่ะ แต่วันนี้ต้อสงสัยตรงจุดตรงนี้มานานแล้วค่ะ ต้ออยากเข้ามา ต้อหม่นป้าควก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 ข้ามแม่น้ำเข้ามาข้ามคลองน้ำมาค่ะ ต้อเฉยเบิงค่ะ ตะลึง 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 <laughs> ไปดูน้ำกันกับต้อค่ะ ดูนั่นค่ะ ทุกคนต้องตะลึงกับต้อเลยค่ะ ทุกคน เป็นครั้งแรกที่ต้อเข้ามา หาเบิงป่าตรงนี้นะคะ ทุกคน ต้อโทรหาแฟนต้อแล้วว่า มาดูตรงนี้ มาดูเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ ดูค่ะ ต้อเสเบิงเลยค่ะ มันเป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่ต้อเข้ามา หาสำรวจเบิ้งตรงนี้ค่ะ ทุกคน เบิ้งค่ะ เห็ดทั้งนั้นเต็มป่าเลยค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นค่ะ ต้อพาขึ้นไปเบิ้งทางเทิงน้ำค่ะ แต่บ่ฮู้นะคะว่าสิมีแต่ตรงนี้คือข้างเทิงน้ำค่ะ เพราะว่าต้อบ่เคย ต้อบ่เคยเข้ามาข้างนี้จักเทียค่ะ เป็นครั้งแรกคือต้ออยากสำรวจดูป่าค่ะ ต้อเหลียวเห็นป่าว่ามันงาม ดูค่ะทุกคนค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ยังไม่ได้เข้าไปเรื่องข้างในกันเนาะค่ะป่ามันสวย แถบนี้ก็เต็มเลยค่ะ ไปนู่นด้วยค่ะ ไปทางนู้นด้วยค่ะทุกคน แต่ข้างบนตัวบ่หูนะคะ ตัวสีพ้ายางเบิ้งเรื่อยๆค่ะ แต่แต่ที่แน่ๆคือ ตรงนี้เหลืองอลามเต็มไปหมดเลยค่ะ เหลืองลงไปข้างล่างค่ะ เต็มไปหมดเลย ค่ะ เก็บกันค่ะ Den är mycket vatten gör de tar sig. ฮะ Jag tog den mycket här ställen. Kan gå och kolla เนาะที่รักเนาะ Kan gå och kolla den skog först. Mycket ring därför är svamp trasig mycket.
Är mycket? Det är mycket dit eller? อ๋อ lite grann. ต้องถามแฟนค่ะว่าหลายบ่ เพิ่งกับว่า นิดหน่อยมีเรื่อยๆ เจอป่าใหม่ เจอป่าใหม่ค่ะทุกคนค่ะ เจอป่าใหม่ค่ะ ดีแล้วเราก็หาไปเรื่อยๆ ปีนี้เป็นปีทองที่ ที่เราจะหา หาดูป่าใหม่ค่ะทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เราต้องหาดูป่าใหม่ๆเรื่อยๆ เราจะไปเก็บแต่ป่าเก่าๆมันมันมันไม่ได้ค่ะ เพราะว่า คนอื่นเขาก็รู้อย่างเงี้ยค่ะ มัน เราเลิกงานมาเราไม่ทันเขาค่ะ เราไม่ทันเขาเราต้องค้นหา จุดที่ลึกเข้าไปหรือว่าที่เราไม่เคยเข้าไปดูอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ด้วย ตรงนู้นด้วยค่ะ เราจะพาเก็บตรงนี้ด้วย จริงๆตัวกับแฟนนะคะ ว่าจะไปอีกป่าข้างในนะคะ บังเอิญโตมัน nyfiken โต โตชอบ หมุนป่านะคะ หมุนป่าหาเบิงป่าคือเป็นตา มีเห็ดแท้พะนะ หมุนเขาว่าจังไหนจังเหลียงเออเฮอเลยค่ะทุกคนขา หมุนเขามาเหลียงเออเฮอเลย ต้องได้เรียกแฟนเขามาเป็นหมู่ค่ะ บ่กล้าอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ มันค่ำแล้วเนาะค่ะ ป่านี่ก็สิเป็นป่าใหญ่มาก มันมืดค่ำมันมันเย็นแล้วนะป่านี้เป็นป่าใหญ่ ต่อก็จะปีนเขาขึ้นมา จะเห็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ปีนเขาขึ้นมาหอบแหกๆ เราต้องเดินหาดูค่ะ เพราะว่า มันเป็นป่าใหม่ ที่เรายังไม่รู้ไม่เคยรู้จักจุดเห็ดว่ามันอยู่ตรงไหน Jag, jag kan kolla upp. โต้ให้แฟนโต้เบิ้งหาเบิ้งข้างล่างโต้ยกเบิ้งข้างเทิงเองจ้ะ ก็เห็นอิบรานนะคะ มีอิบรานก็สนุกกันไปค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นสิขึ้นไปพุ่น เก็บนี่ก็เนาะจ้ะ อยู่ใต้หญ้า อยู่ใต้หญ้าต่อก็ดึงเอาเด้อ ปาดหญ้าออกเอา ดอกเล็กดอกใหญ่เอาหมดค่ะ เด่นแฮหยอ แฟนต่อถามว่ามันหลายบ่หลายอยู่ก็เลยว่าสิจ้ะ ต่อก็บอกว่าเยอะอยู่ ให้เขาขึ้นมาเก็บช่วยค่ะ เพราะว่ามันจะเก็บยากหน่อยเพราะว่ามันอยู่ใต้หญ้า เฮ้ Ni har inte eller?
Nej, inte där jag gick nu, men jag har ju inte gått ända längst ner för jag springer inte
อืม
upp och ner i bergen. Så roligt är det inte.
Nej. Jag tror att de kommer det upp, men det berg hög mera mer.
Ja.
Hög mera ingen fara om när vi plockar. Om längre ner när tillbaka hög, det men farlig.
Ja.
<laughs> Eller hur?
Ja.
När tillbaka inte gå bara gå, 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 gå ner, men ingen farlig. Det går bra. นี่ค่ะ ที่รักดูคันพกกะเฮยอกฮิตตาเอ็นเดนบตา เฮ ให้แฟนต้อเก็บค่ะ เดี๋ยวเก็บได้ด้วยกันก็ได้ ยกทูดมฮออุบอุบดมฮอเมียเนาะที่รักเนาะ
Ja, möjligt.
อืมอุ้ย ทุกคนดูค่ะ แชะภาพหน่อยค่ะ เชฟ
Gå och plocka de andra så plockar jag detta själv, ja.
ฮะ
Jag kan plocka jag själv.
โอ้ยกกับทอฟิล์มเนาะ
Jaha.
เก็บเลยค่ะที่รัก
Tjingeling.
ชิงฮลิง มันก็หลายอยู่ มันก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย แมงสิมากินจ้าเบิ่งแน่เสียใจด้วยค่ะ คุณมีปีก ก็น่าเห็นใจคุณอยู่นะ แต่ต้อขอเหอะนะ ต้อมาไกลเหลือเกินอะโซ ทินใด อยู่ตรงนี้ ใต้โขดหินค่ะ อุ้ยหลายอันอยู่ เห็ดดำก็เยอะค่ะ แต่ตัวบ่มีเวลาเก็บเห็ดดำค่ะ เพราะว่าเห็ดเหลืองมันเยอะค่ะ ตัวอยากได้แท้ <laughs> เหงากันนะ <laughs> ขนาดว่าบ่มีเวลาเก็บเลยค่ะ อู้หู แม่พี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ เต็มเลยค่ะ พี่จ้ะ อุ้ยปีนเขาขึ้นมา เจอดงเห็ดค่ะทุกคน เจอดงเห็ดค่ะ เนี่ยยกเข้ามาเมตรหนึ่งอ่ะ เดโอเรนอ่ะ สุดยอด สวยงามมาก ดอกยังไม่แก่ดอกสวยๆเลยค่ะ ดอกพออดอกงาม นี่จ้ะ
Sen vill jag gå den traktorvägen ner och se vart den kommer ut.
Vad sa du, Eking?
Jag vill gå den traktorvägen och se vart den kommer ut.
Här ja.
Ja.
Gamla traktorväg.
Ja.
Du ska kolla.
Ja.
Okej, hon ser. Okej. Mycket kantareller här också.
Ja.
เพิ่นอันป้านี่บ่เคยเข้ามาจ้ะเพิ่นแบบว่าเพิ่นอยากเบิ่งเพราะว่ามันเห็นอ่า ทางรถไถเนาะจ้ะเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นสินำทางรถไถไปเบิ่งว่ามันสิไปทะลุไสพะนะว่า ก็โอเคได้เลยเพราะว่าป้านี่เฮ็ดหลายก็เลยว่าสิจ้ะ ไปสำรวจได้เลยค่ะ ให้สามีเก็บค่ะยืนดู ยืนดูสามีเก็บค่ะ ต่อพักผ่อน Jag tar film dig nu. Du kan plocka inte göra lite. โอเค เบิ่งค่ะ เพิ่นหมุนขนาดใดพี่น้อง <laughs> ว่าเป็นง่ายๆเด้จ้ะ ไปต่อก็ไปเก็บของต่อคือกันจ้ะ จังสิบ่เสียเวลาเนาะค่ะ เห็ดดำก็งามจ้ะพี่น้อง เห็ดดำก็งาม เราก็นะ เก็บไปตากก็นะ ค่ะทุกคน คลิปนี้ต้องกระจบไว้ซ้ำนี้ก็เนาะจ้าบ่เว้าหลายค่ะเก็บคลิปนี้จบไว้แล้ว มาหาเจอปลาใหม่ค่ะ เจอปลาใหม่ ก็เลยได้เห็ดนิดหน่อยค่ะ เย็นนี้ค่ะ ค่ะ ป่าใหม่ของเรา ได้เห็ดเต็มเลยค่ะทุกคน สำหรับป่าใหม่ที่ค้นเจอค่ะ แต่ของแฟนต่อต่อสิสรุปคลิปสุดท้ายที่เราไปหาเก็บอีกป่าที่สองนะคะทุกคนค่ะ